ก็สวัสดีนะครับก็โอ้ที่ไหนไหนว้เนี่เ <c oughs> ยเหมือนติ้วเนี่ยใครครับยะแคมิงอ๋อต่อจากพาร์ทที่แล้วอันนี้ก็อ้ยตื่นมาสักทีโอตะกี้ฝันนี่เองดูมันฝันนะ อ๋อแล้วก็มาสู่ในเรื่องจริงๆกันนะครับชุดตู้บอลโอนอโฟโนโมเออเรากำลังเข้าไปที่พื้นที่ที่แท็กซก์ซับทราบชุดเตอร์ของสองชุดเตอร์ทูนะครับเราก็อยู่ที่เวลาเออซูลูลอะไรอยู่ไอจิเตอร์แก่างแทนกิฟต์ออ โอ้ไม่รู้เว้ยแปลไม่ออกอ่าโนแมนหกสิบเอ็ดเทคโฮสเทลเอาตับหกสองตามแทลกไปตอนนี้เรากำลังช่วยยูเอ็นอ่ะสองหนึ่งห้าหกฟรีไฟโซนปลอดเกมมาโตแล้วใช่ไหมเนี่ยเออเดี๋ยววะยิงได้ยิง นี่จาก61เราพบรถบนถนนอ้ายิงไปนี่เกไหมเกมนี้เป็นเกมของญี่ปุ่นนะครับทางของ RPG แนวย RPG ล้มหมดเลยยิงหมดแล้วโว้ยโอ้โหยิงต้านไอพีจีได้ด้วยโอ้พอพอเดี๋ยวร้อนอมาพิเซนตกันตอนนี้เลย <c oughs> เว้ยเข็ดอิงเกียร์เ,เ,ยรเอ่อ อากวาดไปบิรมเบิมบิมบิร์มเบิร์ม good to kill เ o m a ออกจากพื้นที่แล <ẫ> ้ว ABG ส่วน62ลองเออวะเฮ้ยจ g มันจริงๆได้ยิง m 1 3มหนึ่งสาม่โอ้โอ้เฟ่มเลดล่วงเฟรเลนร่วงนี่รล้วเลนร่วงไงตอนนี้วะ อาวิพีจีอาวิพีจีลูกมีทำไรโปรเจยาหยุดเรียบร้อย เอาอยู่ไรทางซ้ายเอ้ยทางขวาส่ไ p g อ่าขช่วยยิงซ้ำเ้ยตกเร็วโอ้โห Nomad hoặc thong luôn nào Lùng đâu Oh Yên á Oh mày lọt á ยิงยิงยิงกูกไ,ไม่ให้มึงขึ้นกูไม่ให้มึงขึ้นกูไม่ให้มึงขึ้นน่ะเอ,อ้ยเนี่ยม่งคนไม่ยิงแทนเฮ้ยเย่อดีสวยไมิสายม่ซายอ,อ๋อจากตรงนี้อืมยิงเลย ข้างหลังนี้อีกหนึ่งโอต้ตรงนี้อีกนายเยอะเลยอือหือโดนหนักนี่เรียบร้อยอ RPG บนหลองท่อ ืมเอเทนวิ่งผ่านบอกตรงว่อยากขับมากมมเมสันเบสเบสหกสิบสามเคลียร์แม็กอายุโนบอดี้ที่แอเมอร์ใช่เปล่าว่าไม่ใช่แล้วรับทราบรับทราบ มาครับเราเกำลังจะกู้เข้าไปในคานนี้เพื่อเอาสักอย่างอืมนกเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวนีม่มันอะไรวะมเมย์เอสคอมบัตเอ็กเซลโฮลิซอนหรือเปล่า โยมีใหม่ครับโยมิชันทูมิสหรือเปล่าอเาออคอนดมิตเบสฐานแอฟริกาเอาเอาวิ่งหนีวิงว่งไปวิ่งได้วิ่งไป คนเป็นไงนายยังไม่ดีนะก็แล้จะไปไหนกันไนเยืโดนไล่ถอยไปขอทางหน่อยขอทางหน่อยเฮ้ดีเล่ฉันก็มีคนคิดเหมือนกันฉันก็ในหัวนี้ฉันก็คิดไดเหมือนเน่ย น <S <S นวโอเคไหมใช่ฉันก็ยังพอได้ <S <S อไดอ,อ้เธอเธอไอ้นายไม่มีใครสนใจผมเลยโอ้โอ้โอ,โอ้เกือบแล้วไงมหนึ่ง นี่เอากินอะไรเดียอยากกินต้องกินกุ้งไหมล่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดีมาให้เชิญใหกาแฟใช่กาแฟง่ายโคโรง่ายในขับ4 3 0แล้เป็นไงโอ้ยตอนฉันสึกมากเลยเราอยู่กลางกาใช่จำไม่ถึงว่าเราบิน มียะไ่ะบลบบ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 บฉันบินฉันงอบลับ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 ไอเจบาบลับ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 ทำไมดิเจ้าเจ้าเฮลล์อเมริก e เ e เ a l อร์ผู้มีแช้การอเมริกาจู้บลับบลับบลับบลบบนายก็รู้มิใช่นาโต้พลิซีแต่พวกเราเป็นรัสเซียผู้มีใช้การเลฟอร์คุณก็รู้ ใช่ครับนี่แปลไม่ทันด้วยเราเป็นรัสเซียเราไม่ใช่นาโต้ Colonel c o น o n e ขอบคุณสำหรับวันพรุ่งนี้ไม่เป็นไรและเราจะดื่ม,มกันดีอ่ะครับโนรั้งมันวอสกาต้องสำหรับทุกอ,อย่างที่เป็นรัสเซียเท่านั้นกับตันเจอเบซ์ใช่ไหมอวะ

แผนที่อัิการมาถึงคับต่อเลือกเครื่องบินกันกละลำไหนเนี่ยวะจะลวดตามทิ้งบอมทำหน้าที่เล็กเหมือนแฟอันนี้ยิงได้สีเป้าหมายรถถังสี่คันลงเรือได้ก็แจม F16 ตามเป้าหมายทิ้งบอมก็คืน EMP ปืนกลไม่ชิงกันพอดอืม f 1 6กสี่ไฟติง้งฟอร์อน เปลี่ยนสีได้นี่ว่าแต่ไม่เปลี่ยนดีละคลิกแท็กเก็ตแอร์ทูแอร์มิกไซน์จรวดโจมตีเร็วอากาศสู่อากาศเออจรวดล็อกเป้าสีเป้าหมายสำหรับอากาศสู่อากาศอืมออนนี้ดีกว่าเอาก่อนที่ผมจะสเปกบาร์เพื่อจบ เอ้ยต้อง ENTER อก็ขอพักเบรกกันไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวจะไปเล่นเกมอื่นละก็ไว้เจอกันพร์ทงน้านะครับก็โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแล้วคุ็สวัสดีครับ